สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ จากคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมวัวครับวัวท้องแล้วก็ พร้อมเปิดราคานะครับ นี่ครับ แม่แดงนี้เปิดไว้ที่ราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน ครับ ท้อง สองเดือนกว่าครับกับพ่อพันธุ์บรามันแดงลูกผสมครับ วัวตัวนี้ ตำหนิก็คือขาทกครับนี่ครับ เดี๋ยวให้เขาเดินก่อน ดูครับท้าย ครบเครื่องเรื่องดำเป็นลูกทบบาซินครับ นี่ครับสี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับ นี่ครับขาทกครับตำหนิ ตัวนี้ท้องสี่เดือนกว่า ผสมกับเจ้าหมูทองไหมครับ ลูกสี่ในท้อง เปิดไว้ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทครับเนี่ย ผสมกับเจ้าหมูทอง ตัวนี้ สี่หมื่นเจ็ดพัน ตัวดำ สามหมื่นห้าพัน เอาสองคู่ แปดหมื่นครับนี่ครับท้องทั้งสองตัว ลูกที่สามในท้องครับตัวสีแดง ตัวสีดำนี้กินหญ้าเก่งครับวัวไม่มีตำหนิครับ ประมาณสี่เดือนกว่าจะเข้าห้าเดือนแล้วครับนี่ ผสมกับเจ้าหมูทองครับ ลูกสี่ในท้อง สองตัวแปดหมื่นสองพันบาท แต่ถ้าเอาสองตัวยกชุดยกคู่ครับ แปดหมื่นบาทครับนี่
ไปได้ไหม เสียทำอะไร
เกี่ยวหญ้าไอ้วัว เรียกกูเฉยๆไม่ได้นะ
อันนี้คือตำหนิก็คือขาทกครับข้างหลัง ท้องกับพ่อ
เรียกกูเฉยๆไม่ได้นะ
บรามั่นแดงลูกผสมไว้ครับสองเดือนกว่า
มอง
ลูกกระทบบาซินครับ
มอง
ฟังไม่ออก
เดี๋ยวถูกไม้ไอ้ตุดนตรีนะ ตีเลยนะ บอกว่ากูเฉยๆ
ตัวนี้สี่หมื่นเจ็ด ตัวนี้สามหมื่นห้าครับ ถ้าเอายกคู่แปดหมื่นครับ
แล้วมันเดินได้ไหมอ่ะ
ดูครับตัวนี้ครับ สามหมื่นห้าพันบาทครับ ผสมกับเจ้าหมูทองไว้ครับ จะเข้าห้าเดือนครับดูครับ ลูกเซในท้องครับตัวนี้ไม่มีตำหนิครับ ไปเลี้ยงสี่เดือนครับออกลูกแน่นอนครับ ประกันท้อง เอา นี่ครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ จากคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ